สวัสดีครับพบกันนะครับผมสายุทธรุ่งศรีชัยพรนะครับตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับชำนาญงานนะครับวันนี้จะมาสาธิตนะครับการทำลายรังต่อหรือการตีต่อนะครับซึ่งได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบในเขตบางขุนนนท์นะครับก็เดี๋ยวมาดูการใช้งานของเจ้าตัวคบเพลิงนะครับที่เราใช้มาตลอดนะครับตั้งแต่นานมาแล้วก็มาดูที่ว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับอันดับแรกเราต้องเตรียมคบเพลิงนะครับบันไดเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วรังต่ออยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะสาธิตการใช้คบเพลิงให้ดูนะครับว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างมีทั้งควันทั้งการหยดของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ไม้ที่ไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำงานนานนะครับเอามาดูกันเลย แล้วก็อย่างอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปหน้างานนะครับต้องมีน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับเราจะใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงหลักนะก็เทน้ำมันลงไปเลยครับโอ้โหหยดเต็มไปหมด อันตรายนะครับต้องระวังน้ำมันที่หยดลงตามแหล่งน้ำธรรมชาติอันนี้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวน้ำมันเบนซินเนี่ยล่อนิดเดียว มาในการจุด อุปกรณ์นะครับหมวกอย่าลืมการแต่งกายต้องถูกต้องเรียบร้อยครับถุงมือดับเพลิงด้วยต้องสวมใส่ให้เรียบร้อยนี่จะใช้เวลาในการเตรียมอุปกรณ์ค่อนข้างมากแล้วก็ใช้เวลานานและมีความอันตรายสูงนะต้องระมัดระวังทั้งควันแล้วก็ เปลวไฟที่หยดลงมาด้วยนี่ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไปเรามาดู ส่วนประกอบนะครับของอุปกรณ์นวัตกรรมเครื่องพ่นไฟกันนะครับมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับถังแก๊ส LPG ขนาด 4 กิโลครับอันนี้เป็นถังแก๊สที่ได้มาตรฐานมอก.ของประเทศไทยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับต่อมาชิ้นที่ 2 เป็นตัว backplate นะครับใช้สำหรับยึดถังแก๊สแล้วก็สะพายหลังในการปฏิบัติงานนะครับเคลื่อนย้ายได้สะดวกคล่องตัวนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่ 3 เป็นสายแก๊สที่ได้มาตรฐานมอก.นะครับสามารถทนแรงดันแก๊สได้นะครับมีความคงทนแล้วก็สายรัดพร้อมข้อต่อนะครับที่ได้มาตรฐานของมอก.นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 เป็นท่อนะครับท่อที่ใช้ทำการส่งแก๊สไปยังจุดปฏิบัติงานนะครับมีวาล์วควบคุมนะครับวาล์วนิรภัยสามารถที่จะตัดระบบแก๊สปิดไฟได้ทันทีเลยนะครับได้มาตรฐานมอก.เหมือนกันนะครับและก็เครื่องมือในการประกอบนะครับไขควงครับ และที่ขาดไม่ได้ครับอุปกรณ์ PPE ครับป้องกันภัยส่วนบุคคลครับถุงมือนะครับในการป้องกันความร้อนแล้วก็หมวกนิรภัยนะครับหมวกดับเพลิงที่ใช้ป้องกันนะครับใบหน้าสามารถ เปิดปิด face shield ได้นะครับป้องกันดวงตาใบหน้านะครับกับความร้อนทั้งหมดต่อไปมาดูวิธีการประกอบกันนะครับ อันดับแรกเลยเราจะนำถังแก๊สนะครับประกอบเข้ากับตัว backplate นะครับซึ่งมีเดือยสลักนะครับเข้ากับตัวถังแก๊สนะครับแล้วก็มีขารองอยู่ด้านล่างแล้วเราก็จะนำสลักตัวบนใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็นำสลักตัวล่างเนี่ยใส่เข้าไปนะที่ด้านล่างของแก๊สถังแก๊สนะครับมันจะเข้าล็อกกันแบบนี้เสร็จแล้วครับง่ายครับสะดวกรวดเร็วต่อมาอีกนะครับเราจะมีสายรัด เพื่อที่จะรัดให้ถังนั้นแน่นขึ้นนะครับก็ทำการล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปมาดูอุปกรณ์ชิ้นที่3นะครับตัวสายแก๊สก็จะเป็น ข้อต่อเกลียวแบบหมุนเร็วนะครับ ก็สามารถที่จะประกอบเข้าไปได้เลยเหมือนการประกอบสายแก๊สในครัวเรือนปกติทั่วไปนะครับ ต่อมาเราจะประกอบสายแก๊สเข้ากับตัวท่อครับ นะครับ ที่ด้านท้ายของท่อก็จะมีเดือยแล้วก็สายเข้าไปเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงในการขันนะครับ เพื่อให้เกิดความแน่นครับไขควงปากแบนครับไขเข้าไป อันนี้เป็นสายรัดที่ใช้สำหรับ รัดท่อแก๊สโดยเฉพาะเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ความยาวถ้าเกิดว่าเราต้องการความยาวที่มากกว่านี้ก็สามารถที่จะต่อ ตัวท่อท่อนที่2ท่อนที่3ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราต้องการความยาวเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับหน้างานต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นี้เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานครับ สามารถที่จะควบคุมวาล์วได้ทางด้านท้ายนะครับ เปิด วาล์วส่งแก๊สครับ แล้วก็ควบคุมได้ที่ด้านท้ายวาล์วนะครับ ประมาณนี้ ครับต่อไปมาดูวิธีการสวมใส่นะครับเครื่องพ่นไฟนวัตกรรมของเราที่เราได้ผลิตมาวิธีการสวมใส่นะครับอันดับแรกสายสะพายนี่เราคลายให้หลวมก่อนนะครับในการปรับสายสะพายนะซ้ายขวาครับเหมือนสะพายกระเป๋าเป้ปกตินะครับคลายให้หลวมต่อมานะครับทำการไขว้มือนะครับขวาจับซ้ายซ้ายจับขวาครับแล้วก็ทำการยกบิดตัวครับสะพายหลังได้เลย ต่อมาเราก็ทำการนะครับ ดึงก้มตัว แล้วก็ทำการดึงสายไปด้านหลังนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วและนำท่อนะครับ เปิดวาล์วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน จุดไฟบริเวณ ปลายท่อนะครับ อย่าลืมอุปกรณ์นะครับถุงมือ หมวกนะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยครับ อันนี้ไฟสามารถควบคุมได้ปิดเปิดวาล์วได้นะครับ ไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอน มาดูกันครับว่า ความรุนแรงของมัน เบาได้ครับ เรียบร้อยครับ